สวัสดีครับคุณผู้ชม เมื่อวานครับก็เกิดเรื่องดราม่าขึ้นจนได้ครับในฟุตบอลไทยลีกคู่ระหว่าง BG ปทุมครับเล่นเป็นเจ้าบ้านพบกับหนองบัวพิชยะนะฮะ ซึ่งเกมเนี่ยผมต้องบอกตรงๆเลยนะครับว่า ผมไม่ได้ดูเต็มเกมหรอกครับนะเพราะว่าผมดูอย่างที่เขาแข่งจบไปแล้ว เพราะว่า ไปดูไฮไลท์นะครับ พอไปดูไฮไลท์ปุ๊บนะฮะ ปรากฏว่า BG ปทุมครับ ได้ประตูขึ้นนำก่อนก็จริงครับจนกระทั่งถูกวีรยุทธ์ศรีวิชัยนะครับ ของหนองบัวพิชเนี่ยตีเสมอจนได้ครับ ช่วง 20 นาทีสุดท้ายนะครับจะหมดเวลาอยู่แล้วนะฮะ จากนั้น BG ปทุมโหมบุกหนักเลยครับโหมบุกนะครับ แต่ก็ จบไม่คม นะทำประตูไม่ได้ จบเกมกันไปก็แบ่งแต้มไป1-1นะครับแต่ก็เกิดเหตุจนได้ครับเมื่อมีแฟนบอล มาเป็นผู้ชายนะครับ รายหนึ่งนะครับตะโกน ปรีเข้ามาเลยครับบอกนักเตะว่า พวกคุณเต็มที่กันหรือยัง ผมเคารพการตัดสินใจของพวกคุณทุกคน ผมไม่ได้เชียร์พวกคุณเพื่อให้มาเสมอหรือว่าแพ้ผมต้องการเป็นผู้ชนะในวันที่เล่นในบ้าน นี่แหละนะครับเป็นความอัดอั้นตันใจของ แฟนบอลชายท่านนี้นะครับ โอ้โหแล้วเกิดการห้ามปรามมันชุลมุนวุ่นวายเลยครับ โอ้นักเตะนี่น่าเสียนะฮะ รับไม่ได้นะครับ คุณเล่นในบ้านมันไม่ชนะฝนก็ไม่จะตกสนามก็ดีนะครับแต่ไม่ชนะ ยิงประตูไม่ได้นะครับแล้วหนองบัวพิชยานะครับไม่ได้ทีมใหญ่นะ เป็นทีมระดับเล็กเลยอะนะฮะแฟนบอลเขาก็เดือดเลยครับ ชลบุรีภาค2สยองขวัญครับโอ้ท่านนี้ มีเปรียบเทียบกับชลบุรีเมื่อฤดูกาลที่แล้วเลยครับอย่างที่ผมทำคลิป ออกมาก่อนหน้านี้นะฮะว่า ระวังนะ BG จะเป็นเหมือนชลบุรีนะท่านนี้นี่มีความคิดเดียวกันกับผมเลย ท่านต่อมาบอก เพกุไม่มีอะไรเลยนะแก้เกมอะไรไม่ได้เลย ตรงบอลโคตรเฉยเลยทั้งที่มีอาวุธครบมือขนาดนี้ไม่แปลกใจเลย ทำไมถึงทำฉลามชลตกสู่โซนตกชั้นขึ้นได้นะครับ ชัดเจนเลยนะครับว่าการแข่งขัน น้อยการแข่งขันในทีมมาต่ำนะชัดเจนเลย ถ้าการแข่งขันสูงแบบเด็กญี่ปุ่นนะ ไพโรจน์แล้วนะครับเพราะว่าเป้าหมายของ บอลไทยอ่ะที่ผมไม่ดูอ่ะ เป้าหมายมันต่ำมาก มันต่ำยังไงรู้ไหม แทนที่เราอยากมีความฝันว่าเราอยากจะไปคว้าแชมป์สโมสรเอเชียเพื่อที่จะไปเจอกับบาร์เซโลนาไปเจอกับเรอัลมาดริดในสโมสรชิงแชมป์โลก ไปเป็นสิงโตข้าคือสิงโต อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ แต่กลับกันเลยครับเป้าหมายคุณอะไร เดี๋ยวจะไปแข่งโชปี้ครับ เป็นหมูกัดกัน เดี๋ยวจะไปเจอเซรังงอนะ FC ไปเจอ กัวลาลัมเปอร์ FC แค่นี้มีฮาร์ดอย่างเงี้ย น่ารักตะมุตะมิ คือเป้าหมายคุณมันไม่ยิ่งใหญ่ ใช่ไหมครับ การบอลจะไม่เดือดได้ไงอะเป้าหมายคุณมันต้อง ยิ่งใหญ่ มันต้องเป็นแชมป์เอเชียมันต้องไปเจอมาดริดมันต้องไปเจอบาร์ซ่ามันต้องไปเจอลิเวอร์พูลมันต้องไปเจออาร์เซนอลมันต้องไปเจอแมนยูเจอแมนซิตี้ ต้องมีความฝันให้ไกลไปให้ถึง นะครับ นี่นะถ้าคุณมีเป้าหมายเงี้ยผมจะกลับมาดูบอลคุณเลย นะฮะ เป้าหมายคุณมันไม่มีเลยอะ คุณมีความฝันที่อยากจะเป็นแชมป์เอเชียเขาบ้างไหมคุณมีความฝันที่จะเป็นแชมป์โลกเขาบ้างไหมสโมสรโลก นี่แหละครับ เนี่ยผมอยากเห็นตรงเนี้ย นะครับ ถ้าเป้าหมายคุณมันเล็กมันจะได้แค่ระดับแค่อาเซียน คุณจะวนเวียนไปเจอกับพวกบาหลียูไนเต็ดไปเจอกับพวกเทปเนสโรเวอร์ จะเป็นเจอพวกจาโฮอารุนตัสซิม จะไปเจอกับพวก เวียดนามยูไนเต็ดนะฮะ เนี่ยคุณจะวนๆเวียนๆอยู่แค่นี้นะครับ นะ ไม่ให้แฟนบอลเดือดได้ไงแฟนบอลเขาก็ชี้หน้าชี้หน้าชี้หน้าด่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 าเลยอะนะครับผม ท่านต่อมาบอก สงสัย BG ไม่เอาจริงกับถ้วยไทยลีกไปเน้นอาเซียนและสิงคโปร์ครับมันวนเวียนอยู่แค่นี้จริงๆบอลอาเซียนครับ ทำไมคุณไม่ทำทีมเล่นไปบอล คว้าแชมป์เอเชีย นะครับแล้วก็ไป สโมสรโลกไปเจอกับทีมระดับโลกไปสร้างมูลค่าให้นักเตะ ไปสร้างมูลค่าให้สโมสรไปสร้างมูลค่าให้ทีมชาติไทย ให้มันมี ranking เหนือกว่าเขาให้มันมีลีก คะแนน ranking ที่เหนือกว่าจีนเหนือกว่าเกาหลีใต้เหนือกว่าญี่ปุ่น นี่ไงความฝันตรงเนี้ยคุณต้องสร้างให้มันใหญ่ ฝันให้มันใหญ่นะครับ แล้วดราม่ามันจะไม่มีหรือมันมีน้อย ท่านต่อมาบอกตอนอุ่นเครื่องเห็นแฟนบอลโมอยากเจอดอร์ทมุนด์พอจริงยังเสมอหนองบัวอยู่เลยสภาพแล้วก็หัวเราะฮ่าฮ่าฮ่านะครับ เนี่ย คุณจะให้แฟนบอลว่าหัวเราะเยาะคุณไปถึงไหน นะครับ แก้ให้เป้าหมายมันใหญ่มองเป้าหมายให้มันใหญ่ขึ้น พัฒนาทีมศักยภาพทีมมันมากขึ้น แล้ว แฟนบอลจะกลับมาหาคุณเองนะครับ ท่านต่อมาบอกไปข้างอะไรเทกูนักหนาผลงานก็เห็นเห็น เอาแมตต์สมิธกลับมายังมีทรงกว่า <laughs> ไปกันใหญ่นะแมตต์สมิธ โอ้ย ท่านต่อมาบอกบุรีรัมย์เสมอท่าเรือครับเขากากแตก นี่เสมอในบ้านให้กับหนองบัวเรียกอะไรดีนัดหน้าไปเยือนท่าเรือว่าอยากเล่า นัดหน้าอ๋อนัดหน้าบีจีไปเจอท่าเรือใช่ไหมฮะ โอ้มัน นะมัน ท่านต่อมาบอกเอาโค้ชธงกลับมาเถอะครับ อันนี้มุกใช่ไหมครับผม ท่านต่อมาบอกไม่เคยผิดหวังเพราะไม่เคยหวังแต่กูก็เชียร์ต่อเศร้าไปก็แค่นั้น โอเคครับ ท่านต่อมาบอกว่าท้อแทนแฟนบอลบีจี เหนื่อยครับเหนื่อย ท่านต่อมาบอกเชียงกงจงกรมครบในจบในที่เดียวเชียงกงก็หมายความว่าอะไรเก่าๆที่เขาโละออกมาแล้วแล้วไปอยู่ในเชียงกงอ่ะ แล้วก็ไปซื้อของมือสองอ่ะนะฮะราคาไม่กี่บาทอ่ะ ชั่งกิโลขายก็ได้อันนั้นเขาเรียกเชียงกงนะครับส่วนจงกรมหมายความว่า เล่นแบบเดิน จงกรม เนี่ยแฟนบอลเขาหมายความว่าอย่างนี้นะครับ ก็คือเดินไปช้าๆจงกรมอ่ะนะครับวนไปวนมาอยู่แค่นี้นะครับ แฟนบอล เขาก็มาบอกนะครับ เห็นใจผมบ้างแฟนบอลบีจี รับนะฮะ เมื่อผลงานทีมที่เชียร์ไม่เป็นใจแฟนบอลก็ย่อมไม่พอใจเป็นธรรมดา แต่การที่โดดลงมาจากอัฒจันทร์แล้วปรี่เข้าหานักเตะนักบอลแบบประชิดตัวแบบนี้ ก็ไม่ควรทำอย่างยิ่งครับ นี่ก็เป็นความคิดเห็นจาก เพจ ของ โกบอลไทยนะครับโกไทยแลนด์นะครับผมนะครับก็ขอบคุณไว้หน้าที่นี้ครับ นี่ก็คือเสียงจากแฟนบอลบีจีนะฮะเขาก็คงรักทีมของเขานะครับหรือรักสโมสรของเขาอยากให้สโมสรเขาได้ดีอะครับนะฮะ ก็ เป็นความอัดอั้นตันใจที่ระบายออกมาครับ แต่ที่ดูในไฮไลท์เมื่อวานนี้ แฟนบอลเข้าสนามค่อนข้างน้อยนะ ผมมองว่ามัน น้อยเกินคาดเกินไปนะน่าจะเยอะกว่านี้นะ ต้องหาวิธีการนะครับหาวิธีการนะ คือวิธีการคืออะไรรู้ป่ะ ง่ายๆนะเรียกแฟนบอลกลับมานะชนะทุกนัดในบ้านนะคุณต้องชนะทุกนัด แล้วเดี๋ยวแฟนบอลกลับมาเองนะครับ ถ้าคุณไม่ง้อแฟนบอลคุณก็แพ้ต่อไปแพ้ทุกนัดแพ้ต่อไปนะฮะ นี่แหละนะครับคุณก็เลือกเอาว่าอันไหนมันดีกว่ากันนะครับเอาล่ะขอบคุณที่รับชมคลิปนี้ครับถ้าหากว่าชื่นชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ